ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาทำ ขาหมูทอดกรอบนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปเลือกวัตถุดิบมาครับพอดีวัตถุดิบที่เรามีอยู่ที่จริงมันต้องเป็นขาหมูที่ไม่ได้ผ่านะครับแต่วันนี้เราได้วัตถุดิบมาเป็นขาหมูที่ผ่าครับ เดี๋ยวเรามา เราเลือกขาหมู ด้านหน้านะครับมาทำได้ทั้งสองขานะครับขาหน้าขาหลังก็ทำได้หมดครับแต่ผมได้วัตถุดิบมาเป็นขาหน้าแล้วก็ผ่ามาแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเราต้องมาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ใช้น้ำเปล่านะครับ ก็ ใช้เกลือนะครับเทลงไปนะครับล้างด้วยเกลือนะครับ ล้างทำความสะอาดแช่ไว้ อันนี้ขาหมูเขาเผามาแล้วครับทำให้ขนก็ไม่มีนะครับ ทำตามวัตถุดิบที่เรามีอยู่ครับเพื่อนๆ ล้างเสร็จก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็นำไปต้มไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงครับ ไปกันครับ เราจะทำการต้มด้วยไฟอ่อนๆนะครับประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเครื่องที่จะมีใส่ในการต้มก็จะมีกระเทียมนะครับเพื่อนๆกระเทียม พริกไทยดำนะครับพริกไทยดำ แล้วก็รากผักชี นะครับ ก็ ผมไม่มี ใบกะวานนะครับผมใช้ใบมะกรูดแทนครับหาตามภูมิประเทศนะครับแล้วก็ เพิ่มอบเชยลงไปด้วยครับ ตะไคร้ แล้วก็เกลือนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้มด้วยไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆต้มไปเรื่อยๆประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครมีระบบพวกเตาแก๊สอะไรจะดีมากครับเพราะว่าถ้าเป็นเตาถ่านเตาฟืนเนี้ยการควบคุมอุณหภูมิมันจะควบคุมยากครับเพื่อนๆ ต้มไปครับ ทิ้งไว้2 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ2 ชั่วโมงแล้วเพื่อนๆ ต้มด้วยไฟอ่อนนะครับก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราต้มมาแล้ว2 ชั่วโมงครับผ่านมาแล้ว2 ชั่วโมงนะครับเราก็ตักออกมานะครับแล้วก็ทำการจิ้มนะครับ จิ้มจิ้มจิ้มตรงที่หนังครับจิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้ครับ จิ้มไปเลยครับเพื่อนๆ ทำลักษณะคล้ายๆกับหมูกรอบครับเพื่อนๆ จิ้ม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 เลยครับ จิ้มแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็พักไว้ประมาณ2ชั่วโมงครับเพื่อนๆ พักไว้ประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็นำไปทอดด้วยไฟอ่อนนะครับ หลังจากที่เราพักไว้ประมาณ2ชั่วโมงครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็จะดูแห้งๆนิดนึงครับ ต่อไปเรานำไปทอดด้วยไฟอ่อนๆครับ นำหมูมาทอดด้วยไฟอ่อนๆกันนะครับเพื่อนๆ น้ำมันอาจจะดูน้อยไปนิดนะครับเพื่อนๆ แต่เราก็มีวิธีแก้ครับค่อยๆทอดไปครับใจเย็นๆครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ค่อยๆพลิกกลับด้านนะครับเพื่อนๆ พอเห็นหนังว่าหนังเริ่มมีความกรอบขึ้นมานิดๆแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปพักไว้ก่อนครับ เดี๋ยว รอบหน้าเรามาทอดด้วยไฟแรงๆไฟกลางๆถึงแรงๆครับ เพื่อเอาความกรอบ เดี๋ยวเอาไปพักไว้ก่อนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปพักไว้สัก 15-20 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาทอดด้วยไฟขนาดกลางไปถึงค่อนแรงครับ เพื่อจะเอาความกรอบของหนังอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆ อันนี้เราพักไว้ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดอีกครั้งครับด้วยไฟกลางๆค่อนข้างแรงครับ เดี๋ยวเรามาลงทอดอีกครั้งครับ รอบ2ครับ หลังจากที่เราพักไว้ 15 นาทีครับ ด้วยไฟค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เริ่มเห็นความกรอบขึ้นมาครับ หนังเริ่มกรอบมากเลยครับเพื่อน ดูนะครับ แป๊บเดียวเองครับ กรอบได้ที่แล้วครับเพื่อนๆ เสร็จก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ กำลังกรอบๆเลยครับ กินกับน้ำจิ้มครับ เดี๋ยวเรามา หั่นแล้วก็ชิมกันครับเพื่อนๆจะชิมนะครับ ความกรอบไม่ต้องพูดถึง ดูนะครับ เลาะออกจากกระดูกได้เลยครับ โอ้โห กรอบเลยครับ โอเค กรอบนอกนุ่มในครับ เรามาชิมดูก่อนครับ เป็นยังไงบ้าง อร่อยครับ กรอบ ลองไปทำกินดูนะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ